นะโอเคก็ผมก็มาเข้าสู่หัวข้อกันนะครับ กลับมาทำ YouTube 1 เดือนยอดวิว 1 คลิป 400 นะครับ ก็เป็นตามที่ผมคาดการไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าวิธีการนะครับของผมมันที่ผมบอกแหละนะครับว่า ถ้าวิธีการในรอบนี้ที่ผมวางแผนไว้ที่ผมคิดไว้มันไม่ได้ผล ช่องมันจะไม่โต แล้วก็ ในส่วนของยอดวิวก็ไม่มา ก็เรียกว่า ถ้าเกิดวิธีการเดินที่ผมคิดเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการที่เรียกว่าเราก็กลับมาทำคือผมกลับมาทำยูทูบมาหลายรอบแล้วเพราะอย่าลืมว่า ผมทำ YouTube มาหลายปี ไม่ใช่เพิ่งทำได้ปีหนึ่ง2 ปีนะไม่ใช่ ฉะนั้นถ้าเกิดผมคิดวิธีการเดิมมุมมองเดิมนะครับ เวลาผม ลงคลิปไปเนี่ย พอช่วงกลับมาทำทุกครั้งเนี่ย มันก็จะมียอดวิวมา แต่มันไม่ทำให้ช่องเราโตอ่ะ ในช่องเราโตคือ เรากลับมามีไฟอ่ะเรากลับมา อารมณ์อยากทำอ่ะกลับมาทำนะครับ พอลงคลิปไป แรกๆก็มียอดวิวอ่ะพอลงไป สักทีเริ่มถี่ขึ้นหายแล้วนะครับ เพราะว่าตัวของ มันเหมือนคนที่เขาเห็น ยอดวิวน้อยๆอย่างเงี้ยเขาลองดูบ้างลองกดดูบ้าง แต่พอเขาดูคลิปเราแล้วนะ มันไม่เกิดการที่ว่ามันไม่อยากกลับมาดูอีก มันไม่ทำให้ช่องเรามันน่าสนใจเนื้อหาเรื่องต่างเขาก็ไม่กลับมาดู แต่รอบนี้มันเป็นรอบที่อย่างที่ผมบอกว่าผมวางแผนมาแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่า เราจะขายตัวเรายังไง มันก็เลยเป็นรอบที่ แตกต่าง เรียกว่าต่างจากทุกรอบที่เคยทำมานะครับ เช่นยกตัวอย่างก็คืออย่างตอนนี้ผมทำหลายช่องก็จริง แต่ผมแยกเนื้อหา ว่าอ่ะช่องนี้ก็ วาดรูปวาดรูปไปเลยใช่ไหมเล่นช่วงนี้เล่นเกมก็เกมแนวนี้ไปเลยคนละแนวไปเลยมี ช่องนี้ก็จะทำเป็นเรื่องที่มีเรื่องที่จะพูดก็คนละเรื่อง ไปคนละช่องไปเลย ไม่เอามาปะปนกันครับแยกค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ ถามว่าไอ้เนื้อหาที่ผมทำลงเนี่ยมันเป็นเนื้อหาประมาณแนวไหน อย่างผมยกตัวอย่างอย่างเกมเนี้ยนะครับ อย่างผมทำเกมเนี้ยผมรู้อยู่แล้วว่า หนึ่งผมเพิ่งเล่นเกมนี้ถูกไหม ฉะนั้น เราจะเล่นได้ไม่เข้าใจไม่ชำนาญ ไม่รู้เท่ากับคนที่เขาเล่นมาก่อนเราอะฉะนั้นเราจะทำเนื้อหาอะไรที่มันเกินตัวเรา มันไม่ได้ เราต้องทำออกมาแล้วเป็นความคิดเรา เป็นมุมมองเรา เพราะเราเล่นได้ประมาณเนี้ย เราจะไปทำแนวแบบ เก่งเหรอ ไม่ได้ ถูกไหมทำแนว แนะนำเกมข้อมูลไม่ได้ คุณเพิ่งเล่นคุณยังไม่เข้าใจเยอะ และอีกอย่างนึงไอ้การทำเนื้อหาแบบประมาณนั้นนะ มันทำให้คนที่เขาดูบางคนเนี่ย เขารู้จริงกว่าเราถูกไหมเขาเข้าใจเกมกับเราเขาก็จะมา มาบอกมาแก้ข้อมูลของคุณ คือแม้คุณเล่นเกมนี้มามากกว่าชาวบ้านก็จริงมันก็ผิดได้อยู่ดีนั่นแหละ แต่เนื้อหาแนวที่ผมเคยพูดอยู่แล้วว่าคุณอย่าทำเนื้อหาแนวสอน อย่าทำเนื้อหาแนวสอนอย่าทำเนื้อหา ถ้าจะทำให้ทำเป็นในมุมมองที่ว่าความคิดคุณเอง นะเป็นความคิดของคุณเองเพราะแต่ละคนมันมีมุมมองความคิดมันไม่เหมือนกัน ถ้าเราทำเนื้อหาแนวสอนเมื่อไหร่เนี่ยจะไปเรียกว่าเดี๋ยวคุณก็จะเจอคนที่ เขารู้จริงกว่าคุณเนี่ยคือยังไงเนื้อหาแนวพวกนั้น โอกาสที่คุณผิดพลาดเนี่ยมันจะเยอะมาก แต่ยังไงคุณไม่มีทางพูดอะไรถูก 100% ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไปในมุมมองที่ว่า ผมเล่นแบบนี้นะครับวิธีการแบบนี้ มุมมองผมแบบนี้ ไอ้แบบเนี้ย มันเป็นมุมมองคุณถูกไหมมันเป็นความคิดคุณมันเป็นตัวคุณไอ้แบบนี้มันดีกว่าซึ่งมันอาจจะเป็นมุมมองที่ผิดที่ถูก ถูกไหมแต่อย่าลืมว่าคุณไม่ได้ไปสอนนี่ เพราะว่ามันเป็นมุมมอง ของตัวคุณเอง มันก็ถึงทำให้ก็ผมถึงถามว่า ผมถึงบอกว่ารอบนี้มันเป็นรอบที่ ผมทำเกมมันก็เกมเดิมเนี่ยผมก็พูดอยู่ว่าเกมก็เกมเดิมมันก็เกมเก่าที่ผมทำลงนะไม่ใช่เกมใหม่ อย่างในช่องตอนนี้ที่เริ่มโตขึ้นมาเนี่ย ส่วนมากที่เป็นที่ผมลงเนี่ยมันก็เป็นเกมแบบไม่ได้กินสเปคอะไรเยอะเป็นเกมฟรีด้วยซ้ำแล้วก็ การตัดต่อผมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ผมก็ไม่ใช่คนที่แบบเล่นเกมที่มันสนุกสนานมันไม่ใช่ขนาดนั้นเนี่ยเรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่า เราจะขายอะไร คือเราจะไม่ฝืนทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเราคือผมก็จะย้ำจุดนี้ตลอดว่าคุณจะทำเนื้อหาอะไรก็ตามลง YouTube Facebook TikTok อะไรก็ตาม คุณต้องนึกถึงตัวคุณเป็นหลักว่า อะไรที่มันเราทำแล้วมันเป็นตัวเราอะนั่นแหละ อะไรเป็นจุดเด่นคุณทำอะไรเป็นจุดด้อยถ้าคุณไม่อยากขายจุดด้อย คุณไปส่งเสริมจุดเด่นแทนแต่ว่าบางคนเขาเอาจุดด้อยมาเป็นจุดเด่น มันแล้วแต่วิธีการมุมมองคุณอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเก่ง คุณก็เลือกพูดในสิ่งที่คุณเข้าใจก็จบมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องพูดเก่งเราจะต้องพูด เราจะต้องเล่นเกมเก่งเราจะต้องเล่นให้มันสนุกซึ่ง ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่มาเล่นเกมแล้วสนุก ก็อย่าไปฝืนทำ คืออย่างที่ผมพยายามจะสื่อว่าการทำไอ้เนื้อหาลงพวกนี้ มันต้องเป็นเนื้อหาที่สะท้อนเข้าไปตัวคุณนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าไอ้สองช่องที่ผมบอกว่าที่ผมทำเป็นเรื่องเกมเนี่ยยอดวิวมันโดดมาแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะ มันก็จะเข้าทฤษฎีที่ผมเคยพูดไว้ว่า ช่องของคุณต้องมีคลิปประมาณ10คลิป10คลิปขึ้นไปนะครับแล้วก็ใช้เวลาระยะเวลาประมาณสักเดือนหนึ่ง15วันน่ะแต่ตี เห็นผลเลยประมาณสักเดือนหนึ่ง10คลิปหมายถึงว่าแต่ละคลิปที่คุณทำลงเนี่ยมันต้อง ทำเป็นตัวคุณนะและต้องตั้งใจทำหน่อย เรียกว่าคุณอยากต้องการ ให้คนที่เขาเข้ามาดูเขาเห็นอะไรอ่ะ คุณต้องการขายอะไรอ่ะ นั่นแหละนะครับไอ้2ช่องนี้แรกๆก็ เป็นยอดวิวไม่เยอะ เพราะว่าไอ้2ช่องที่ผมทำเนี่ย ผู้ติดตามยังไม่ถึง100คนเลยนะ ยังไม่ถึง100คนเลยนะครับคือมันเป็นช่องที่ผมทำมานานแล้ว แต่ว่าไม่ต้องไปนับมันเพราะว่าลงไปตอนแรกๆอ่ะ มันไม่มียอดวิวมีก็มีน้อย ถูกไหมคือมันไม่ได้สร้างให้ช่องมันโตได้พูดง่ายๆเขามาดูเขาก็ดูผ่านๆแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เพราะว่า ตอนนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่ว่า พอเราลงคลิปไปเนี่ยนะครับมันมีคนมาดูซ้ำไอคนที่เคยดูช่องเรามาดูซ้ำถามว่าผมรู้ได้ไง YouTube มันมีวิเคราะห์มันมีบอกสถิติคุณเข้าไปดูได้ถ้าเกิดคุณทำ YouTube คุณก็จะรู้ มันมีบอกหมดว่า คนกลับมาดูซ้ำคนคลิปนี้มันทำให้ คนกดติดตามเท่าไหร่มียอดวิวเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ถือว่าสูงค่อนข้างสูงสุดแหละนะครับว่าไอ้คลิปหนึ่งคลิปของผมอะตอนนี้มียอดวิว400เกินแล้วตอนนี้มันเกินละมันเกินละ เพราะมันเกิดจากการที่ว่าไอ้ช่อง2ช่องนี้ผมกลับมาทำได้ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็4พฤษภาเนี่ยผมก็ไล่ทำไปทีละช่อง ไม่ใช่ว่า4พฤษภาเนี่ยผมลง8ช่องพร้อมกันทุกคลิปก็ไม่ใช่นะทยอยทำไปทีละช่องทีละช่องทีละช่อง แต่ไอ้2ช่องนี้มันเป็นช่องเกมที่ผม ไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่เพราะผมบอกแล้วว่าเนื้อหาเกมอะคู่แข่งมันเยอะนะครับ ฉะนั้นผมจะไม่ค่อยคาดหวังผมจะคาดหวังไอ้ช่องวาดรูปที่ผมทำนะไอ้ช่องทำเกม แล้วก็ไอ้ช่อง 3D 3 ช่องนี้ผมค่อนข้างหวังมาก แต่ว่าตอนนี้ ไอ้ช่องวาดรูปนะยอดวิวมันมาคนดูคนติดตามมันเริ่มมาแต่มันอืด ผมก็ต้องไปไล่แก้ทีละช่องสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ผม แก้เนื้อหานะครับ ส่วนไอ้2ช่องนี้มันเป็นช่องที่ผมแบบ ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่ แต่ก็ลงก็คือสัปดาห์นึงก็ลงคลิป2คลิปนั่นแหละนะครับ แต่กลายว่าตอนนี้มันเริ่มติดลมบน มันเริ่มแล้วนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าเรากลับมาทำตั้งแต่พฤษภาถูกไหม แล้วผมลงสัปดาห์หนึ่งผมลงคลิป2คลิป2คลิปตอนนี้มัน คลิปในช่องตอนนี้มัน10กว่าประมาณ10กว่าคลิปแล้ว แล้วคลิปเรามันเริ่มกระจาย คือมันก็เป็นไปได้ที่ว่าถ้าเกิดคุณอาจจะบอกว่า มันไม่ บางทีมันไม่ต้อง10คลิปหรอกไม่ต้องเดือนหนึ่งหรอกบางทีมันลงคลิปเดียวมันอาจจะมีคนดูมันอาจจะ มันใช่มันทฤษฎีนั้นมันเป็นไปได้แต่เราต้องนึกว่า เราจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าเราเปิดช่องใหม่เราลง2คลิปแล้วเรามีคนดูคลิปเราเป็นวิวเป็น คลิปเรายอดวิวเป็นพันเป็นหมื่นภายใน คลิป2คลิปแรกอ่ะมันไม่ เราใช่แน่ใจนะว่าเราจะทำได้ผมรู้ตัวว่ามันคลิปผมมันก็ไม่ใช่คุณภาพขนาดนั้นเนี่ยฉะนั้น ผมอาศัยว่า เราต้องใช้ปริมาณเข้าสู้แต่ ตัวของคลิปที่เราลงเราก็ วางแผนตั้งใจทำอ่ะ ถูกไหมแต่คือมันก็ไม่ใช่แบบแหมระดับ คลิปเรามันจะแบบโอ้การตัดต่อนู่นนั่นนี่มันคงไม่ขนาดนั้นแต่ สิ่งที่มันต่างก็คือเป็นไงมันเป็นตัวผม นะข้อที่แตกต่างว่ามันเป็นตัวผมแหละผมรู้แล้วว่าไอ้และผม คือผมก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปที่ผมทำลงเนี่ยไอ้2ช่องเนี้ย ที่ตอนนี้มันเริ่มยอดวิวมันเริ่มเยอะขึ้น ผมก็ทำเสร็จผมก็นั่งดูนะ นั่งดูว่า กลับไปดูอีกรอบว่าไอ้คลิปที่คนดูเยอะๆไอ้400ขึ้นเนี่ย มันตรงไหน ผมก็กลับไปนั่งดู เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ผมเพิ่งทำเมื่อวานไอ้400เนี่ย เพิ่งทำเมื่อวานช่วงเช้าแล้วผมก็อัพไปลงประมาณเที่ยงมั้ง ช่วงบ่ายมาแล้วยอดวิวไหลมาเลยเนี่ย ผมก็กลับไปนั่งดูอีกรอบว่ามันสนุกตรงไหน มันสนุกตรงไหนวะเนี่ยนะครับ คือเอาจริงผมก็ตอบตรงๆนะว่า มันก็ไม่สำหรับผมมันไม่ขนาดนั้นไอ้คลิปเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้โหดูแล้วมันว้าวดูแล้วมันแบบ มันน่าสนใจแต่เราอย่าลืมว่าอย่างที่ผมพูดนะว่า มุมมองเราอะกับมุมมองคนดูอะมันไม่เหมือนกัน บางทีคลิปที่เราคิดว่ามัน work น่าจะได้ยอดวิวเยอะน่าจะนู่นนั่นนี่ใช่ไหม แต่พอลงจริงไปไง กิฟเลย <laughs> ยอดคลิปยอดวิวไม่มียอดวิวน้อยอย่างเงี้ยกับอีกคลิปหนึ่งที่เราคิดว่า มันก็ไม่เท่าไหร่นะมันก็ กลายเป็นเห็นไหมคนดูเขาชอบไม่เหมือนกันไอ้สิ่งเนี้ย พอคุณทำมาคุณจะเห็นแล้วว่าอ๋อ คนดูเขาชอบสไตล์นี้ คนดูก็ไม่ชอบแบบนี้เนี่ยคุณก็ค่อย ผมถึงบอกว่าทำไม คุณต้องทำประมาณสักเดือนหนึ่งสัก คลิปมันต้องเยอะหน่อยก็เพราะว่า พอมาคลิปมันเริ่มเยอะคุณก็จะเห็นข้อแตกต่างแล้วว่าอ๋อสไตล์นี้อย่าทำรู้แล้วนี่ว่ายอดวิวมันน้อย เฮ้ยสไตล์นี้คนดูชอบเว้ย แต่คุณก็ต้องดูว่าไอ้เนื้อหาที่คุณทำมันก็ต้องเป็นตัวคุณนะเพราะถ้าเกิดคุณทำอะไรที่มันฝืนเนี่ยสมมุติคนดูเขาชอบแบบเนี้ย แต่มันฝืนตัวคุณละคุณรู้แล้วว่าแล้วคุณทำแล้วมันไม่มีความสุข ทำแล้วมันไม่สนุก แล้วอะไรที่คุณทำฝืนๆเนี่ยมันก็ทำได้ไม่นานแล้วคุณทำไปแล้วคุณก็ไม่มีความสุขอ่ะคุณอยากทำไหม มันก็ไม่อยากทำก็เรียกว่า ผมเองก็รอดูนะรอดูอยู่ว่าไอ้สองช่องเนี้ย มันจะโต ยอดวิวจะมากกว่านี้ไหมแต่แน่นอนนะครับ พอคลิปเรายอดวิวมันเยอะเนี่ยมันจะเป็นประตูแหละ เพราะอย่างที่เคยพูดว่า สมมุติเกมเดียวกันแล้วเป็นช่องหน้าใหม่ทั้งคู่นะครับ เกมเดียวกันช่องหน้าใหม่ทั้งคู่นะครับอีกอันหนึ่งยอดวิว10วิวอีกอันหนึ่ง400อีกอันหนึ่ง500อีกอันหนึ่ง 1,000 วิว คนส่วนมากเขาจะดูไหน อย่าบอกนะอ๋อไม่หรอกฉันให้กำลังใจจะไปเลือกคลิปที่มัน10วิว ก็เป็นไปได้ถูกไหมแต่คนส่วนมากมันจะไปคลิกไหนก่อน มันคลิกที่ ยอดวิวเยอะก่อนถูกไหมและเขาก็รู้อยู่แล้วเฮ้ยไอช่องนี้มันมาใหม่ มันเห็นชื่อเห็นอะไรมันก็รู้แล้ว เฮ้ยลองดูหน่อยที่ว่าทำไม ยอดวิวมันเยอะ คือผมก็ไม่ได้มาพูดว่าทำและต้องการยอดวิวให้มันเยอะนะแต่หมายเพื่อผมจะสื่อให้ว่า คนส่วนมาก เขาจะคิดอย่างนี้ คือเข้าไปดูแล้วมีคุณภาพดีไม่ดีอ่ะอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า คลิปของคุณอ่ะ มันทำแล้วมัน ตั้งใจทำหน่อยถูกไหมแล้วมันสะท้อนความเป็นตัวเองเนี่ย ไอ้ส่วนนั้นเดี๋ยวมันมาเองคนจะชอบไม่ชอบยอดวิวเยอะไม่เยอะถูกไหมก็เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยคลิปเมื่อวานเนี่ย ผมนั่งอัดตอนเช้า นั่ง อัดเสร็จก็ ประมาณอัปโหลดประมาณเที่ยง ช่วงบ่ายช่วงเย็นมาแล้วนะครับวันเดียว แล้วก็ คือถือว่าอันนี้มันเป็นคลิปที่ยอดวิวแตะสูงที่สุดละ ที่ผมทำมาทุกช่องนะ เพราะมันไล่มาเลยมี100กว่า200 300อันนี้400กว่า สำหรับผมแล้วผมถือว่าเฮ้ยมันเริ่ม มาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า คือผมไม่สามารถพูดได้ว่าคุณต้องทำเนื้อหาแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นคุณต้องเอาไปปรับ เนื้อหาต่างๆที่คุณจะนำเสนอ อย่างเกมที่สมมติเรื่องเกมเกมที่เล่นก็คนละเกมแล้วคุณกับผมก็คงจะเล่นไม่เหมือนกัน แต่คุณต้องทำไงให้มันเป็นตัวคุณเนี่ยอันนั้นมันเป็น หัวใจหลักอะคีย์หลักอะใช่ไหมในการที่จะทำให้ช่องเราโตขึ้นมานะครับเล่นก่อน ภารกิจเนี่ย มา เอาซะหน่อยเดี๋ยวเอาเล่นด่าน5อ๋อเล่นครบแล้วนี่ อันนี้มันเปิดเมื่อไหร่เปิดเมื่อต้องเล่น 4R ถึงจะเปิดด่าน5นะวันนี้ผมลุย 4-2 นะดูที่จะรอดไหม โลก4ด่าน2นะ สตาร์ทครับผม ทีมเดิมครับผม นำทีมเลยอิโอริยูกะโนโนมิอาคาริอุตาหะฮารุนะนั่นเอง มานะ เลเวลเราขนาดนี้มันก็น่าจะพอสู้ได้บ้างแหละนะ เริ่มภารกิจ เดินขึ้นบน ต้องการย้ายกองกำลังมันต้องย้ายอยู่นะพี่อ๋อมัน warp มัน warp มันเป็นจุด warp มา อ้าวอ๋อมันต้องเดินไปเอาเกราะข้างบนได้ มานะ เลเวลเราขนาดนี้มันน่าจะยิงเรา ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ละนี่ไงเรายิงแรง เจอลูกซองเลยดีกว่าหมดเรื่อง
スナイパー、なめるな。
นี่ทีเดียวไปนะครับนะชักเริ่มอ่อนละ นะ
少しだけ怒って
เพราะว่าเลเวลเราเริ่มเยอะ ถ้าสัก40น่าจะ work นะครับ
まだ終わらないわよ。
เริ่มไม่ยาก
行くわよ。
มา
立ち上げまだ終わらないわよ。
เหมาะมากนี่ โดนพอดีเลยนี่ โนโนมิ อ้าวเฮ้ยแล้วมันไม่เดี๋ยวแกไม่ใช้ล่ะ
私の番
กดไม่ค่อยโดนลืมไปว่าเมาส์ผมยังไม่ได้เปลี่ยน ซื้อมาใหม่แล้วยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้เอาไปเสียบพูดง่ายๆเมาส์อยู่ในกล่อง
しますね。もっと
ยังวางอยู่ที่เดิมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น SSD แล้วก็เมาส์ตัวใหม่ ยังวางอยู่ที่เดิม นะเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตเรื่องการลงทุนให้ ตอนนี้ผมเริ่มคิดออกแล้วผมจะไปท่าไหนถ้าผมจะพูดเรื่อง ไอ้เรื่องการเงินอะไรพวกนี้นะผมเริ่มคิดออกแล้วผมจะไปท่าไหน หลังจากคิดมานานก็คือช่องใหม่นี่แหละนะครับเป็นช่องที่ 11ช่องที่ 11นะ ผมเดินมานี่ก่อน มา แล้วอย่างที่บอกว่าทำไมต้องทำหลายช่องก็เพราะว่าผมต้องการแยกเนื้อหานะครับ แยกเนื้อหาแล้วก็อยากให้คนที่เข้ามาดูเขาจะได้ เต็มอ่ะเรียกว่าไม่ต้องมีอื่นมาแทรกอ่ะก็มีเนื้อหาที่เขาต้องการดูเลยนะ เติมเลือดก่อนสาวๆ
さらなる美食へ。
กินขนมนะครับ ขนมปังผมหมดเรียบร้อยที่กินมาตอนเช้า
ちょうどいい。
นัดเดียวเดทเนี่ย ไปนะเร็ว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 เดี๋ยวจะไม่ทัน
整備完了。作動開始。
เราจัดป้อมยิงไป นะใช้ไป
攻撃が私に命中。
ใช้ไป ใช้ skill ครั้งแรกก็จะมีแอนิเมชัน
まだ終わらないわ。
นะครับเอาระเบิดไปกินนะ
熱いうちに召し上がれ。
หมด
差し上げますわ。
สบายสบายครับผม อันนี้เราอัพแค่เลเวลนะเนี่ยเรายังไม่ได้อัพไอ้พวกอุปกรณ์นะ ยังไม่ได้ตีบวก มาฮะ 2S เรียบร้อย วันนี้วันศุกร์ผมก็จะมีเวลาทำคลิปค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าตัวน้าที่อยู่ด้วยกันนี่เขาจะกลับมาประมาณ5 โมง 5 โมงนะครับ เดี๋ยวว่าวันนี้ผมก็อัดแหลกแหละนะ เดี๋ยวจบแล้วนี้ก็ไปทานข้าวกัน สู้บอสเลยมานะ วันนี้เตรียมเนื้อหาไว้ค่อนข้างหลากหลายนะที่จะทำลงในช่อง YouTube นะครับเพราะมันก็อย่างว่าแหละผมทำหลายช่องไง ถ้าทำช่องเดียวมันก็ว่าไปอย่างนี้มันหลายช่อง สายโลภสายโลภ มา
覚悟しろ。得意反射どもめ。
มันไม่ใช้แล้ว
まだ終わらないわ。
ไป15 ตัว ลงมานะ
これはミレニアムの猛獣だ。まだ
สู้เราไม่ค่อยได้แล้ว เพราะเรายิงแรงแล้ว
差し上げますわ。
เฮ้ยโอ้ไม่ได้ยังไม่ถึงระยะ
まだ
นะ
そうよ。
ใส่เกาะไปก่อนนะครับนี่ยังไม่ถึงระยะอีก มา ถึงระยะแล้วนะครับรัวเลยนี่
覚悟してもらいたいね。
เรียบร้อย นะครับเอาระเบิดไปนะฮะ
ウェルダンでお願いします。
แล้วก็เจอนี่ใส่ให้เต็มแม็กนะฮะ
驚異的な
โหอย่างง่าย
しっかり目に焼き。
สบายเลย พอเลเวลเราเยอะ เริ่มเยอะแล้ว
みんな、お疲れ様でした。
เดี๋ยวก็ตามที่ผมคิดไว้เลยว่าประมาณสักเลเวล30มาเล่นโลก4เนี่ยเริ่มสบายแล้วนี่สบายจริง มันยิงเราไม่ค่อยเข้าแล้ว สบายสบาย แน่ได้ของ